สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงโควิดระบาด ไปไหนมาไหนก็ยุ่งยาก เสี่ยงอันตรายทั้งตนเองและสังคม เรื่องกินเรื่องเที่ยวจึงลดน้อยกันลงไป แต่คนเราจะให้เฝ้าบ้านกันเป็นเดือนๆ โดยไม่เคลื่อนไหวเลยนั้น ถ้าจะยาก ก็ต้องมีไปไหนๆกันบ้างนั่นแหละ แต่จะไปไหนมาไหน ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ผมเองก็นึกอยากเข้าวัดไปไหว้พระเหมือนกัน เมื่อได้ทำบุญสุนทานจิตใจก็คงสบายขึ้น เป็นการสะสมผลบุญเอาไว้เรื่อยๆ วัดวาอารามช่วงนี้ไม่พลุกพล่านเหมือนเดินห้าง การรักษาระยะห่างจึงทำได้ดีกว่ากันเยอะเลย วัดปากน้ำภาษีเจริญ กะไปชื่นชม พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ได้สักการะพระพุทธรูปสำริดปางสมาธิที่สูงถึง หกสิบเก้า เมตร ซึ่งเพิ่งสร้างเสร็จไปหมาดๆนี่เอง ไปชื่นชมพุทธศิลป์อันงดงามของพระท่าน จิตใจเราก็คงเป็นสุขเพิ่มขึ้น วัดปากน้ำ หรือที่เรียกกันว่าวัดหลวงพ่อสด ตั้งอยู่ระหว่างขนาบของแม่น้ำสามสาย นั่นคือคลองภาษีเจริญ แม่น้ำเจ้าพระยา และอีกด้านจะเป็นคลองคลองด่าน ด้วยความที่เป็นวัดดัง ประวัติจึงมีมากมายในอินเทอร์เน็ต ผมก็ขอละไว้ไม่กล่าวถึงที่ไปที่มา แต่จะพาไปชมพระพุทธรูปและเจดีย์กันเลยครับ ดูความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างของเขา ลานบริเวณหน้าองค์พระ ซึ่งเป็นที่เปิดโล่งกว้างพอประมาณ สามารถชื่นชมพระพุทธรูปได้สบายๆ พระพุทธรูปปางสมาธิองค์ใหญ่มาก สูงจนต้องแหงนคอมองคอแทบตั้งบ่า สร้างเสร็จใหม่ๆ สีเหลืองทองสุกปลั่ง งดงามตระการตา พระพักตร์ดูอิ่มเอิบ ยามที่เรามองขึ้นไป จะรู้สึกเหมือนกับว่าท่านก็กำลังมองเราอยู่ มองด้วยความเมตตาเหลือล้น นับเป็นสิริมงคลแก่สาธุชนที่เข้าไปนมัสการ ผมเองก็ได้รับความรู้สึกดีๆนั้นกลับมามากมาย ภาพเต็มองค์เราเห็นชัดแล้วว่าสวยงามมาก แล้วถ้าลองเก็บภาพบางส่วนมาดูกันบ้างล่ะ ก็น่าจะดีนะ นี่เลยครับ ส่วนที่นั่งขัดสมาธิ นี่เป็นส่วนที่เป็นผ้ารัดอก แล้วก็นี่ใบหน้าหรือพระพักตร์ นี่ก็สวดพระเกศา มองย้อนกลับไปเต็มองค์อีกสักรอบสิ เมื่อเราเงยหน้ามองไม่ยืนใกล้ฐาน ก็จะประมาณนี้ ลองเดินอ้อมไปมองฐานบัวด้านข้างบ้าง นี่ก็แบบครึ่งองค์ช่วงล่าง แล้วก็ครึ่งองค์ช่วงบน แบบเต็มองค์ด้านข้างก็ดูสวย และถ้าเป็นภาพกว้างๆ เราจะเห็นเจดีย์องค์สีขาวอยู่ด้านหลัง ซึ่งก็คือพระมหาเจดีย์วัชรมงคลนั่นเอง พระมหาเจดีย์วัชรมงคล สูง แปดสิบ เมตร กว้าง ห้าสิบ เมตร ยาว ห้าสิบ เมตร วัตถุประสงค์ในการสร้างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในโอกาสมหามงคลที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นเจดีย์ประยุกต์ศิลปะรัตนโกสินทร์และล้านนาเข้าด้วยกัน โดยตอนล่างตั้งแต่ส่วนกลางลงมาถึงฐานพระมหาเจดีย์เป็นศิลปะยุครัตนโกสินทร์ ส่วนตอนบนนั้นตั้งแต่ส่วนกลางขึ้นไปจนถึงยอดพระมหาเจดีย์เป็นศิลปะยุคล้านนาครับ บริเวณสถานที่รอบข้างยังมีที่นั่งพักใต้ร่มไม้หลบแดดคลายร้อนได้ ห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกสะอาด สรุปรวมๆแล้วสบายทั้งกายและใจแหละครับ ก่อนกลับหากใครยังไม่ได้แวะไปนมัสการรูปหล่อหลวงพ่อสดก็แวะกันเลย ไหว้ท่านขอพรจากท่านเติมความสุขใจเพิ่มเติมก่อนจะกลับ ท่านใดยังไม่เคยลองหาโอกาสแวะชมดูนะครับสำหรับผมไปครั้งนี้ก็ชื่นชมได้แต่รอบนอกๆเพราะภายในยังไม่เปิดเนื่องจากสถานการณ์โรคภัยยังไม่น่าไว้วางใจ แต่เพียงแค่นี้เราก็ได้พักผ่อนได้ทำบุญเติมความสุขได้มากโขแล้วครับ ก่อนจากกันคลิปนี้รบกวนกันอีกนั่นแหละ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ท้ายสุดขออาราธนาบารมีพระพุทธศาสนาขอพระเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาที่ท่านนับถือได้คุ้มครองปกป้องภัยให้ทุกท่านผ่านพ้นภัยด้วยกันทุกๆคนนะครับ